สวัสดีครับทุกคน ในยุคนี้เราทุกคนล้วนอยู่ในโลกที่เสียงดังมาก ทุกคนแสดงออก ทุกคนมีพื้นที่พูด ทุกคนมีภาพของตัวเองอยู่ในโลกออนไลน์ แต่ในความวุ่นวายของโลกใบนี้คำถามง่ายๆ กลับยากขึ้นทุกวัน คำถามนั้นคือ เราคือใคร ไม่ใช่ชื่อจริงของเรา ไม่ใช่ตำแหน่งงาน ไม่ใช่บทบาทที่สังคมกำหนดให้ แต่คือ ตัวตนจริงๆ ที่ไม่ต้องแต่งเพิ่ม ไม่ต้องตัดทอน ไม่ต้องเป็นในแบบที่คนอื่นพอใจ ทุกวันนี้เราเห็นชีวิตของคนอื่นได้ตลอดเวลา เห็นว่าเขาทำอะไร กินอะไร มีอะไรสำเร็จแค่ไหน แต่สิ่งที่เราลืมคือ เรากำลังเห็นแค่ฉากหนึ่งของชีวิตเขา ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด และเมื่อเราเอาฉากนั้นมาเปรียบกับชีวิตจริงของตัวเอง เราก็เริ่มรู้สึกว่า ตัวเราไม่พอ เราขาด เราแย่ เราช้า เราไม่มีอะไรน่าภูมิใจ จนสุดท้ายเราก็เริ่มแต่งตัวตนให้เหมือนคนอื่น เราเริ่มเลียนแบบวิธีคิด เลียนแบบสไตล์ เลียนแบบความฝันที่ไม่ใช่ของเรา เพราะเรากลัวว่าถ้าไม่เหมือนเขา เราอาจไม่มีคุณค่า ลองมองไปรอบตัวครับ ทุกคนกำลังพยายามเหมือนใครสักคน เหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ เหมือนคนที่ดูดีในสายตาสังคม เหมือนอินฟลูเอนเซอร์ที่คนชอบ เหมือนคนที่ดูมีอิทธิพล แต่ยิ่งพยายามเหมือน เรากลับยิ่งห่างจากตัวจริงของเราเอง และนั่นแหละครับ คือความเจ็บปวดลึกๆ ที่คนไม่พูดถึง เพราะต่อให้คุณมีคนตามเป็นล้าน ต่อให้คุณได้เสียงปรบมือมากแค่ไหน ถ้ามันไม่ใช่ตัวคุณจริงๆ คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ดี เพราะสิ่งที่คนรักมันไม่ใช่คุณ แต่มันคือภาพจำลองของคุณ การเป็นตัวจริงไม่ได้แปลว่าเราต้องเก่งที่สุด ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องดูดีตลอดเวลา แต่แปลว่า เรากล้าซื่อสัตย์กับตัวเอง กล้ายอมรับข้อเสียของตัวเอง กล้ายอมรับว่าเรายังไม่เก่ง กล้ายอมรับว่าเรายังกลัว กล้ายอมรับว่าเราอยากได้กำลังใจ ความจริงใจแบบนี้มีพลังมากกว่าการโชว์ความสมบูรณ์แบบ เพราะมันเชื่อมคนเข้าหากัน มันทำให้เรากลับมาเห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ในภาพที่ถูกสร้าง แล้วทำไมเราถึงไม่กล้าเป็นตัวจริง เพราะเรากลัวถูกตัดสิน กลัวถูกมองว่าไม่ดีพอ กลัวคนไม่ชอบ กลัวการถูกปฏิเสธ กลัวไม่มีที่ยืนในโลกนี้ ซึ่งความกลัวเหล่านั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่คำถามคือ เราจะยอมเป็นสำเนาทั้งชีวิต เพื่อหลบความกลัวพวกนั้นจริงหรือ เพราะวันหนึ่ง คุณจะต้องอยู่กับตัวเองเงียบๆ แล้วคุณจะถามตัวเองว่า นี่ฉันเป็นแบบนี้ เพราะฉันเลือกเอง หรือเพราะคนอื่นบอกให้ฉันเป็น อย่ารอให้ถึงวันที่คุณมีทุกอย่าง แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมา มันไม่ใช่ตัวตนของคุณเลย ในประวัติศาสตร์ คนที่สร้างการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ มักเป็นคนที่กล้าแตกต่าง กล้าพูด กล้าคิด กล้าทำในแบบที่เขาเชื่อ แม้จะขัดกับกระแส แม้จะโดนต่อต้านในตอนแรก เพราะของจริงถึงแม้จะขรุขระ แต่มันมีพลัง มันมีความลึก มันสัมผัสใจคนได้ อย่ากลัวที่จะโดดเดี่ยวช่วงแรก อย่ากลัวว่าคนจะไม่เข้าใจ เพราะตัวตนจริงใช้เวลาสร้าง แต่เมื่อคุณยืนอยู่ตรงนั้นได้ คุณจะมีอิทธิพลแบบที่สำเนาไม่มีวันทำได้ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้แบบนี้ครับ คุณไม่ต้องเป็นใครเลย นอกจากตัวคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเก่งกว่าใคร คุณแค่ต้องกล้ากว่าเมื่อวาน กล้าที่จะซื่อสัตย์กับใจตัวเอง กล้าที่จะยืนอยู่ในความจริง แม้มันจะยังไม่สมบูรณ์ แต่ถ้ามันเป็นคุณจริงๆ มันก็มีค่าอยู่แล้ว โลกทุกวันนี้มีสำเนามากพอแล้ว แต่ของจริงยังคงมีค่ามหาศาลเสมอ อย่าหยุดเป็นตัวเอง เพราะในวันที่คุณยืนอยู่ในความจริงของตัวเองได้ คุณจะไม่ต้องแกล้งยิ้มอีกต่อไป คุณจะยิ้มเพราะคุณรู้สึกเป็นอิสระจริงๆ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ